Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ มาพบกับป้าซ่าพากินเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในทริปของจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนอื่นที่จะได้ดูภาพสวยๆ คลิปสวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้คุณป้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดหาสิ่งสวยๆงามๆมาให้ดูอีกนะคะ วันนี้เรามาที่ร้านเฮือนไม้เฮือนหกสิบนะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ภายในร้านนะคะ บรรยากาศในร้านก็จะเต็มไปด้วยดอกกล้วยไม้นานาพันธุ์ และก็เฟิร์นนะคะ เฟิร์นต่างๆนะคะ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศอากาศก็ร่มเย็น มีละอองละอองไอน้ำพ่นอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรานึกภาพว่าเราอยู่ใน คือเหมือนกับอากาศของประเทศ อยู่ในแถบหนาวนะคะ จะเย็นๆอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็อยากให้ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหาร เชิญเลยค่ะเดินจนเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ขึ้นมารับประทานอาหารที่เราสั่งจองเขาไว้นะคะ มีหลายหลากมากมาย ทั้งอาหารไทยอาหารพื้นเมืองนะคะ ตอนนี้ก็อิ่มท้องแล้วก็จะต้องลากันก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกิ้งกิ้งกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดี